เราเปิดบริษัท รับเหมาก่อสร้าง แน่นอนเลยก็คือว่าเราอะต้องเจอฝุ่น เจอแดด เจอปัญหาเกี่ยวกับงานก่อสร้างเนี่ยแน่นอนว่าเราต้องรับมือจัดการกับมัน มันเลยทำให้ตัวผมเองอะมันหายใจไม่ออก <laughs> มันเก็บฝุ่นมาทั้งวันแล้วด้วยเราเป็นภูมิแพ้ด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยนะ เราเห็น ad Facebook ขึ้นมาสรรพคุณของพาวทำอะไรได้บ้าง เราก็รู้สึกว่าเฮ้ย เอ๊ะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ทำไมมันน่ากินจัง ad แรกที่ผมเห็นเลยก็คือมันช่วยเรื่องเนี้ยภูมิต้านทาน บังเอิญไปไปมามาไปรู้ทีหลัง ว่าพี่เตยอะแกเป็นเจ้าของพาว ผมก็เลยมา ไหนๆเป็นของพี่เตยละ ก็เลยไลน์หาแกเลยพี่ ผมอยากได้เซตทดลองหนึ่งเซต ผมมาเป็นคนคัดจมูก แล้วมันต้องหายใจทางปาก ก็เกิดปัญหานอนไม่พอ พอนอนไม่พอเนี่ยก็คิดงานไม่ได้ พอคิดงานไม่ได้เนี่ย บางทีการสั่งการของเราอะมันก็จะไม่สมบูรณ์ มันก็จะรู้สึกเพลียจังเลยอะไรเลย ซึ่งเฮ้ยพอมันโล่งอะมันนอนพอตื่นมาร่างกายมันก็ fresh อันนี้เห็นเลยว่าพาวช่วยด้านเกี่ยวกับภูมิต้านทานผมได้จริงๆ ช่วงก่อนผมรู้สึกว่าผมยังไม่ได้ดูแลรักษาสุขภาพเลย เฮ้ยร่างกายของเราเนี่ยมันทรุดเร็ว มันฟื้นตัวยาก ก็เลยเริ่มเปิดใจแล้วก็มาพาวอ่ะเป็นอาหารเสริมชนิดแรกที่ผมเลือกกิน แล้วรู้สึกว่าเวลาเราออกกำลังเนี่ยนานๆทีไปเตะฟุตบอลกับเพื่อนๆเนาะ อีกวันเราจะลุกไม่ได้ แต่อันนี้ก็คือเฮ้ยมันเหมือนมันฟื้นฟู ไปไปมาๆไปเจอ ad อีกตัวย้อนหลังมา เอ้ามีอีกตัวหนึ่งใน Facebook เขาบอกว่าอ่ามันมีสรรพคุณลดอักเสบด้วย เท่าที่เห็นเลยก็คือมันมีเรื่องขับถ่าย ผมขับถ่ายเป็นปกติ ขับถ่ายเป็นเวลาแล้วก็เช้ามาเนี่ยรู้เลยว่าเฮ้ยมันโล่งดี รสชาติครั้งแรกที่กินพาวบอกตรงๆเซอร์ไพรส์เฮ้ยทำได้ไงที่มันทำให้มันไม่มีกลิ่นเลย แล้วมันอร่อยไง มันอร่อยมันกินง่าย เขาใช้พลูคาวน้ำร่องเนี่ยถือว่าเอ้ยคำนี้มันเจ๋ง แล้วเรารู้สึกว่าอ๋อโอเคมันยังไม่ได้มีพลูคาวชนิดเดียว มันมีสารสกัดต่างๆ อีกหลายชนิดเลยในขวดเดียวอะ แล้วมันเป็นสิ่งที่สำคัญกับร่างกายทั้งหมด หลังจากกินได้ประมาณหนึ่งเดือนครับ ผมรู้สึกว่าเฮ้ย อาการเนี้ย มันทุเลาลง แสดงว่าอ่ะมันได้ผล ร่างกายผมมันแข็งแรงขึ้น พาวมาช่วยเหมือนเป็นพระเอกในส่วนของการฟื้นฟู หลังจากที่ออกศึกมาทั้งวันเนี่ย ว่าอย่างที่บอกว่ามันเป็นนักรบคู่กายของผม ผมอะตื่นมาเนี่ยแน่นอนว่าผมคิดถึงมัน ช็อตเดียวเท่านั้นจบครับผม